สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Industrial Pro ช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม โดยเฉพาะเรื่องการควบคุมเสียง แล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อวิธีการเลือก ที่อุดหูหรือที่ครอบหู ที่ถูกต้องนะครับ ปกติเราจะสังเกตกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะถ้าเราเข้าไปในพื้นที่เสียงดังเนี่ยนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพหรือเราเรียกว่าจป.เนี่ยนะครับเขาก็จะมีระเบียบให้เราใช้อุปกรณ์ป้องกันหูนะครับ ก็คือพวก ถ้าอย่างนี้เรียกว่าที่ครอบหูนะครับ หรือว่า ear muff นั่นเอง หรือ บางครั้งเนี่ยก็จะใช้นะครับ ถ้าเสียง ไม่ได้ดังมากหรือว่าไม่ได้อยู่ตลอดเนี่ย ก็จะใช้พวกที่เป็น ear plug ในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้มันมีวิธีการเลือกนะครับ ไม่ใช่ว่า เขาส่งอะไรมาให้เราก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับ มันมีวิธีการเลือกหรือว่าวิธีการคำนวณที่ถูกต้อง ทราบกันใช่ไหมครับว่าการใส่อุปกรณ์ป้องกันหูส่วนบุคคลพวกนี้ ระดับเสียงภายในหูเนี่ย ไม่ควรเกิน 85 เดซิเบล A นะครับ หมายถึงว่าใส่แล้วเนี่ยระดับเสียงในหูเนี่ยจะต้องไม่เกิน 85 เดซิเบล A นะครับ อุปกรณ์เหล่านี้โดยปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ear plug นะครับ เป็นโฟมอุดหูหรือว่า ear muff เนี่ยเขาจะมีเรียกว่าค่าการ ลดเสียงนะครับ หรือเรียกว่า NRR ย่อมาจาก noise reduction rating นะครับ โดย ค่า NRR เนี่ยจะเป็นค่าที่ ได้รับการแจ้งมาจากทางบริษัทผู้ผลิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัว earmuff เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าสมมุติว่าที่ข้างกล่องเขานะครับเขียน NRR 40 นั่นหมายความว่าถ้าเราไปใส่ในพื้นที่ที่มีระดับความดันเสียงเฉลี่ย 90 เดซิเบลเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะทำให้เสียงในหูเราเหลือแค่ 67 เดซิเบล เช่นกันครับ ถ้าเป็น ear plug เนี่ยนะครับเขาบอกว่า NRR ของเขา 30 นะครับ ถ้าเราไปใส่ในที่ระดับเสียง 90 เนี่ย ตัวนี้ก็ลดได้นะครับ เสียงในหูก็จะเหลือ 88 เดซิเบล ทีนี้ตาม ประกาศของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานปี 2561 เนี่ยเขามีสูตรการคำนวณ ค่าระดับเสียงภายในหูไว้ดังนี้นะครับ ก็คือค่าระดับเสียงภายในหูจะเท่ากับค่าระดับเสียงในที่ทำงานหน่วยเป็นเดซิเบล A นะครับ ลบด้วยค่า NRR adjust -7 นะครับมีวิธีคำนวณอย่างนี้ครับ ผมเริ่มที่ earmuff ก่อนแล้วกันนะครับ earmuff เนี่ยถ้าค่า NRR ที่ ข้างกล่องเนี่ยนะครับบอกไว้ NRR 40 นะครับ NRR adjust ของตัว earmuff เนี่ยก็คือ 75% นะครับหมายความว่าต้องเอา 40 NRR 40 เนี่ยไปคูณ 75% ก่อนนะครับก็จะเหลือ 30นำค่า 30 ไปลบ 7 ตามสูตรการคำนวณก็จะได้ 23 จากนั้นนำ 23 ไปลบค่าระดับเสียงในที่ทำงาน เช่น ค่าระดับเสียงในที่ทำงาน 90 ก็จะได้ 90 ลบ 23 เท่ากับ 67 เดซิเบล อันนี้คือเสียงภายในหูเรา แต่ถ้าเป็นที่อุดหูชนิดโฟมนะครับค่า NRR adjust เนี่ยจะเหลือแค่ 50% นะครับหมายความว่าถ้า NRR ของที่อุดหูชนิดโฟม 30 เดซิเบลเนี่ยใช้ได้จริงเนี่ยก็คือ 15 เดซิเบลเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นที่อุดหูชนิดอื่นๆอันนี้ไม่ใช่โฟมนะครับเป็นที่อุดหูที่เป็นยางสังเคราะห์ พวกนี้นะครับค่า NRR adjust ก็จะเหลือแค่ 30% คือน้อยกว่าที่อุดหูชนิดโฟมอีกนะครับนั่นหมายความว่าถ้าที่อุดหูแบบนี้บอกว่า NRR 30 เนี่ย ค่า real world attenuation เนี่ยนะครับหรือค่า NRR adjust เนี่ยก็จะเหลือแค่ 9 เดซิเบลนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับค่าระดับเสียงภายในหูจะเท่ากับค่าระดับเสียงในที่ทำงาน หน่วยเป็นเดซิเบล A นะครับลบด้วยค่า NRR adjust ลบ 7 นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณครับ